โอเคละครับ เกมเริ่ม เก็บของ ขาย ซื้อของ แล้วก็เก็บ คนที่เป็นเบคอนคือเพื่อนนะครับ เนี่ย คนที่เป็นเบคอนอะคนนั้นไม่ใช่นะ คนใส่เสื้อเขียวไม่ใช่นะ น้องนะ เป็นน้อง แต่คนเนี่ยเบคอนคนเนี้ย เนี่ยที่ถือปืนเนี่ย เนี่ยเพื่อนผมนะครับ แต่คนข้างๆเนี่ยไม่ใช่เพื่อนผมนะ เป็นคนที่เป็นคนไทย แต่ว่าไม่รู้จัก ส่วนคนที่ขับรถก็คือน้องผมนะคนที่ใส่เสื้อเขียวๆอะ เนี่ยคนเนี้ย เห็นไหมทุกคน โอ้ยทำไมมันออกไปไม่ได้นะ น้องผมมาขุดแร่นะครับ คนนี้เป็นคาร์บอยใช่ไหม ไม่ใช่เขาเป็นเขาเป็น เอ่ออะไรไม่รู้เหมือนกันอะน่าจะเป็น werewolf นะ แต่ว่าเอาเงินไปซื้อปืน สองคนนี้สองคนข้างหลังผมนั้นไม่รู้เป็นอะไร เป็นคนมั้ง ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางแล้วหลังจากนั้นน้องผมก็ไปขุดแร่ ติวติวติว ตึงตึงเรียบร้อยแตก เออหือหน้ารถไฟก็สวยงามดี เคยกำลังเดินขับมาแล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมากๆเป็น Dead Rails อี พี สี่นะครับ โอเคน้องเฟยกันน้องผมก็ตั้งนะ น้องผมชื่อว่า ฟอร์ เอ มอ ครับ ลองอ่านเองนะผมจะมีฉากหนึ่งที่ผมเผลอพูดไม่เป็นไร อ่าติดไปเลย โอเค โอเคโอเค หมาป่ายังเยอะเลยอะไรอันไหนหมาป่าเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยศพกินกินกินโอเค เข้าง่ายจริงๆกินศพกันเอง โอเคครับรถไฟมาจังหวะนี้ ตูมกระโดดขึ้นรถไฟแบบรวดเร็ว speedrun dream dream ตอนนี้ผมกำลังทำการวิ่งไปแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเอาเอาเอา Holy Water อยู่ไหน Holy Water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  อยู่ไหนอ่าเรียบร้อยแตกหนึ่ง แตกสอง และดูเลือดของผมสิครับ เพราะว่าผมตายนะ แต่ทันใดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม มันก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ What เอ้ยดิจิตอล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 ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถดิจิตอลดิจิตอลจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยเพื่อนก็เกือบตายเกือบตาย โอเค อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะโอ้ยโอ้ยดีนะมันยิงไม่โดนอ่ะสองนัดเลย อะไรอ่ะ แบงค์เหรอ ไม่เห็นหรอกไอ้น้องไม่เห็นหรอกใช่ไหมทุกคนไม่เห็นใช่ไหม อู้ หูหูดื้อเลยครับมีสามอันเรามีสามคนงั้นก็ให้เพื่อนหนึ่งอัน น้องหนึ่งอันเพื่อนหนึ่งอันแล้วก็เราก็มาขายของจากการที่ปล้นทุกคนครับแลบอยู่ข้าง เอ่อเมื่อกี้ผมไม่มีของนะครับเพราะว่าของโดนแย่งไปหมดเลย เออแล้วก็มาเก็บของจากแลบกันครับ แล้วก็เก็บทุกชิ้นส่วนหลังจากนั้นก็เปิดหลังจากนั้นก็ มาแวะซื้อปืนนะเพราะว่าเอ้าหายไปแล้วมันเป็นบั๊กครับ เป็นข้อเสียของเกมเนี่ยคาร์บอย โดนยิงไปซะ ปูบ เละเป็นขี้ โอ้โหเพื่อนมันใช้เยอะจริงๆผมใส่เพื่อนน่าจะมี Holy Water นะ ชึบ ปั้งแตก แตกหนึ่ง แตกสองแตกสาม แตกสี่โอ้โหอย่างแม่น กระสุนเหลือเฟือครับแต่เงินเหลือสามบาท เงินนี่ต้องใช้อย่างประหยัดนะ ซื้อปืนมาครั้งเดียวจบเลย เล่นกับเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้ยวันนี้พวกเราจะมาบุกปราสาทแวมไพร์นะแต่ว่ามันมันอยู่ที่สามหมื่นเมตรอะดิ ทุกคนก็ดูคลิปแล้วกันมันอยู่ช่วงท้ายท้ายคลิปถ้าทุกคนอยากข้ามก็ข้ามไปเลย ใช่ ตอนนี้สี่นาทีอยู่เลยนะเพิ่งจะถึงหนึ่งหมื่นเมตรเอง ขับมาทำไมม้ามันแหลกๆอะ อืม ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้ยจะตายจะตายปู โอเคนะครับตอนนี้นะครับน้องผมเจอ snake oil อุ้ยเอาของสิน้อง โอ้ยไม่เอาของผมเก็บแล้วกันเลยนะ ผมก็จะซื่อสัตย์นะครับ ปล่อยคนที่ เออเขาเก็บของให้โอเคไปเลยไปเลย ทำไมไม่ไปวะไปดิ ไปดิ ไปดิทำไมไม่ไปวะ ไปดิ ถ้าไปดิ ทำไมไม่ไปวะ ไปดิไปดิ เอ้าทำไมไม่ไป แปลกๆทำไมไม่ไป เฮ้ย อ๋อมันไม่ไปครับมันเป็นบั๊ก มันเดินหน้าไม่ได้ มันเป็นบั๊กครับบั๊กบั๊กอะไรไม่ ว้าว เงินบอลในบ้านอย่างโหด เฮ้ยซอมบี้นี้ก็เป็นเชื้อเพลิงแล้วกันนะ สงสารนะซอมบี้เอ้ย เฮ้ยทานทานใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไป อืมของดีของดีอย่า เขากำลังทำอะไรกันอะ เอ๊ะ หน้าดำเลยครับ อืมอืมอืม ผมกำลังพิมพ์นะครับ เพราะเพื่อนใช้ปืนไฟฟ้าเยอะเกินไป นี่ผ้าพันแผลของใครเนี่ย เก็บให้เป็นระเบียบสิเฮ้ยเจ็บโจร เสร็จโจร ฮะ ฮะ มันไปได้ยังไงอ่ะทุกคน อืม เป็นไปได้ยังไงอ่ะทุกคน เออช่างมันเถอะ เป็นไปได้ยังไง จะเข้าเมืองแล้วเป็นไปได้ยังไง ไม่เพื่อนหายไปไหนหมด วัดเป็นไปได้ไงที่ผมเราจะตกมันเป็นไปไม่ได้ เออเครื่องของน้องผมนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็แบบ อย่างกับคนที่ใช้อะไรปิงปิงหรือโปเนี่ย เหมือนกับคนที่ใช้โปนะครับรับ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปถึงอันนี้แล้วนะครับโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงนอรถไฟติดบั๊กหรอ โอเคนะครับรถไฟไม่ได้ติดบั๊กนะครับแต่พวกเราไปได้ตามปกตินะ สู้สู้สู้ มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยลีกังกูดีกูดีกูดีว่าฉันดี อ้าว อืมอะไรอยู่ตรงนั้นเนาะจะเป็นอะไรกันเนาะน่าจะเป็นโจร เออเออน่าจะเป็นโจรนะทุกคน หรือไม่ก็หมาป่าได้แหละ เพราะว่าหมาป่าว่ะ เพราะโจรมันคงน่าจะอยู่นิ่งๆมั้ง อ้าวทุกคนสรุปเป็นโจรมั้ง อ๋อไม่ครับเขาเอาโจรมาจากนั้น เก็บดีตัวอะไร เก็บดีวู เอ้า อ้าวอ้าวอ้าว แป๊บน้องผมเน็ตหลุดเหรอ โอ้โหเพื่อน เกิน ทุกคนแบบน้องผมเป็นอะไรไม่รู้ครับอยู่ดีก็ขยับไม่ได้ อ๋อตอนคืนแล้ว อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม เอาหายไปแล้วเอาทุกคนหายไปแล้วหายไปกับตาเลย What the heck เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอาหายไปแล้วเงินเลยเงินเลย เงินเลยเงินเลย อุ้ยเงินอย่างเยอะเสร็จจูน ซิดโยสูโจ อืม งัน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  สรุปน้องของเน็ตหลุดจริงๆนะครับแล้วก็ไปขายของกันก่อนไหมเนาะเฮ้ยอะไรอ่ะน้องมันยิง มาวันนี้จะเป็นคือหมาป่าด้วยนะครับ ซื้อกระสุนเพิ่มดีกว่าเผื่อมันหมดมันมีเงินเหลือเฟือใช่ไหมจากเพื่อน โอ้โหเพื่อนน่าจะเป็นคนที่มีเงินเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้ง น่าจะเพราะผมขี้เกียจเปิดดู เก็บเลยเก็บเลยตอนนี้เราก็มีกระสุนเป็นร้อยแล้ว คลิปก็ยังถ่ายเหมือนเดิมงั้นซื้ออันนี้ได้แล้วกัน เลเวล อืมหลังจากนั้นก็เก็บ ดูเหมือนว่าเขาก็จะไปแล้วนะครับ โอเคใกล้จะไปละ โอเคนะครับโอ้โหหมาป่ายังเยอะใช่ทุกคนหมาป่าเยอะมาก หมาป่าเยอะมากเลยใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมทุกคนหมาป่าโคตรเยอะงั้นผมก็จะซื้อผ้าพันแผลเพิ่มนะครับเพราะว่าเผื่อตาย สักคนหนึ่งตายก็จะได้ชุบ ผมตายหรือเพื่อนตายเนี่ย แต่เพื่อนน่าจะไม่ตายผมน่าจะตาย เล่นคนเดียวไม่ปลอดภัยนะครับกลัวตาย ถ้าตายขึ้นมาดีชุบตัวเองไม่ได้แล้ว Robux เท่านั้นใช่ไหมทุกคนว้าวโอ้ยมันมีที่ขายนี่หว่า งั้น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 ไปซื้อดีกว่า ไงไง ไงไงอันนี้ไง ไงมีขวานไม่เอาอ่ะเอานี่ดีกว่า ซื้อเลย ชืบ อืมฮึฮึ อืมฮึฮึฮึ อืมฮึฮึ เก็บไปกันเลยครับผม เอา ไปเลยไปเลยทุกคนผมจะไปแล้วนะชิบ เป็นไงล่ะครับ ข้อดีของการที่เขาเพิ่มแบบนี้ขึ้นมา และข้อเสีย ข้อดีก็คือ มันมีของให้วางเยอะนะครับ แต่ข้อเสียก็คือต้องหยิบมาวาง ต้องหยิบมาวาง มันแบบน่ารำคาญ สมัยเมื่อก่อนนี่กด E ได้เลยนะ แต่สมัยนี้ต้องหยิบไปวาง แต่ของมันเยอะขึ้นนะ มันมีที่วางเยอะขึ้น มันจะได้ของเยอะๆ สมัยเมื่อก่อนนี่ของน้อยมากเลยนะคน จะหาสิ่งที่ต้องการแทบไม่เจออะทุกคนใช่ไหม ใครเคยเล่น Dead Rails ตอนสองเดือนที่แล้วบ้าง ผมเคยเล่นนะครับ คือมันต้องกด E ถ้าเป็นในคอมนะ แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันต้องกดค้าง ถึงมันจะ อ่า มันจะได้อะผมเคยเล่นตอนนั้น ตอนนั้นคือผมไม่รู้เรื่องเลยเลย ไปถึงแค่หนึ่งพันเมตรแล้วก็ตายเลย ช่วงนั้นอะคือบ้านยังเป็นแบบอันนั้นอยู่เลยนะ ช่วงที่ผมเล่นเนี่ย แต่ว่าผมเบื่อนะ ผมก็เลยไม่เล่นตลอดเลย แต่ก็กลับมาใหม่นะครับ เพราะว่าผมไปศึกข้อมูลมา ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าคนที่ คนที่แบบ แบบ แบบ คนที่เขาแบบมีดาวบนหัวน้อย เขาจะไปเล่นกับคนอื่นเพราะเขายังไม่ค่อยได้อันนี้กัน ผมก็เหมือนกันครับตอนแรกๆ ก็จะไปเล่นกับคนอื่นให้เก่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ ดู YouTube ดีกว่า ผมก็เลยทำการเปิด YouTube ขึ้นมาหลังจากนั้นก็ โอ้โห เก็บดีครับรออะไร อ้าว อีกตัวหนึ่ง จะลืมนายไปได้ยังไงล่ะ ทำไมผมไม่ขับมาวะ งั้นขับม้าไปขาย จื้อผัน สามร้อยหกสิบองศา สับสปีดชืบแบบรวดเร็ว ก็ต้องขายหมดนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันต้องกดค้างนะผมจะได้เงิน แล้วก็ต้องกด E นะ ต้องกด E ค้างเหมือนกัน ใครถนัดอะไรคอม ผมไม่ถนัดนะ เพราะผมชอบเล่นในโทรศัพท์มากกว่า มันรู้สึกว่าเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าในในโทรศัพท์อะ บางคนอาจจะไม่ถนัด แต่บางคนอาจจะถนัดในคอม ถ้าผมขับม้าในโทรศัพท์มันไม่ค่อยได้ มือมันแบบชอบเบี้ยวๆ ถ้าเป็นในคอมโอ้ยเก็บเลย จะเก็บทำไม เพราะเราก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วใช่ไหม อืม หรือจะย้อนกลับไปขายดีเนาะ จะย้อนกลับไปขายดีไหมเนาะ ตอบเลยว่า ว่า ว่า ว่าผมค้าง ใช่ ไม่มีอะไรหรอก ผมก็แค่ทำการทำอะไรไม่รู้แหละ แต่ผมลืมตัดฉากนี้ไงทุกคน ช่างเถอะเนาะ ช่างเถอะเนาะ ค่อยตัด แล้วก็รอเพื่อนทำเสร็จไปเลยนะครับ โอ้ย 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 ทำไมมันเกลียดซะเหลือเกิน เดินน่ะ เมื่อกี้ผมเอ่ยครับ ลืมตัดฉากนั้นอ่ะ อืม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  อูอีอาอา อูอูอา และนี่คือสามหมื่นเมตรนะครับ อืมไปซื้อนี้ต่อแผ่นเหล็ก เก็บขอแผ่นเหล็กหนึ่งกล่องนะ เอ๊ะ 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 ทำไมมันหยิบไม่ได้ ของบั๊กเหรอใช่ ใช่เลยโดนถ้ามันทะลุอย่างเงี้ยของบั๊ก เอ้า อย่างนี้เราก็ซื้อของไม่ได้ดิ ขวานหยิบได้ไหมขวาน หยิบได้ดิ เอ้า วางได้ไหม อย่างนี้ก็จัดเลย เอ๋ พวกเราก็อยู่ที่นี่มานานแล้วได้เวลา โอ้ยโอ้ยเอาเลยเพื่อนโอ้ยทุกคนผมได้แล้วได้ไปแล้ว เก็บนะครับเพื่อนอาจจะไม่รู้ โอเคนะครับจะยิงปืนเล่นๆทำไปแล้วมีอะไรไหมเนาะเขาเรียกว่าเตอร์มีไหมเนาะนี่ไง ตอนกลางคืนนี่หาโคตรยากเลย ต้องวิ่งมาเอาถ้าคนที่วิ่งเร็วนะแวมไพร์ก็ได้หมาป่าก็ได้ แต่หมาป่าต้องรอตอนกลางคืนกัน แต่ถ้าแวมไพร์ก็จะอาจจะโดนเดทเอ้าพระเจ้าซะเหลือเกิน มา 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 บักเพื่อนบักเพื่อนคงน่าจะไม่เอาทองแล้วนะมั้ง เขาน่าจะไม่เอาทองเลย เฮ้ยมาแล้ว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 เบาเบา เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อะไรเนี่ยเอาไหนดีหนึ่ง หนึ่งห้าสองแล้วใช่ไหม หนึ่ง ห้าสองหนึ่งสี่ อ่าไม่ได้ ห้าสองห้าห้าสองห้าห้าหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ดิห้าสอง ห้า หนึ่งหนึ่ง อือหือขอขอขอเอา เก็บดิ โอ้โอ้ยมันดึกซะเหลือเกินอืมทุกคนครับ เราต้องซื้อน้ำมันงูเพื่อที่จะใช้ใช้ โอ้ยแคมโจรกับอันนี้เอ็มดีกว่านะทุกคนนี่บุกปราสาทบุกปราสาท โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ใจเกเรอ่าทำ quest เสร็จแล้วนะครับของโคตรเยอะเลยทุกคนโอ้ bye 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 จบคลิป